มึงดู กูไปทำอีท่าไหนเนี่ย กูพับจอใช่ไหม เข้ามาแล้วกูเจอแบบนี้ โอ้ ตาย อ้วนเป็นหมูเลยอะ อีดอก แล้วกูก็กดเข้าไปโซนนะว่ามันจะเป็นยังไง ในเมื่อกูเข้ามา อีดอก กูหาปุ่มวิ่งไม่เจอ อีดอก อ๋อ นี่เจอแล้ว อีดอก หลังจากที่กูเข้ามาแล้ว มึงดูท่าวิ่งมัน โอ้ อิหยังวะ มึงดูนะ เหมือนอึ่งเลยอะ โอ้โห แต่ละคนมึงดู โอ้ อีนี่แบบ มึงไปกินอะไรมา ทำไมมึงอ้วนจัง มึงดูนะ แต่ละคน เป็นอึ่งกันเหรอ ไปหากินอะไรมา ทำไมอ้วนจัง